สำหรับขั้นตอนต่อไป เมื่อถึงเวลาสิ้นเดือน เราก็จะต้องทำการตรวจนับประจำเดือน เพื่อที่จะให้ระบบปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดสำหรับการตรวจนับให้เราเข้ามาที่เมนูระบบงานสินค้าคงคลังแล้วเลือกตรวจนับสินค้าในคลัง การตรวจนับจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบ แบบแรกก็คือการตรวจนับปกติกับการตรวจนับแบบบาร์โค้ด การตรวจนับแบบปกติก็คือเลือกที่เมนูตรวจนับ จากนั้นกดปุ่มแสดงข้อมูล ระบบจะทำการดึงข้อมูลที่เรา เลือกของคลังคลังนั้นขึ้นมาแสดงให้ เพื่อให้เราทำการตรวจนับกับสินค้าที่มีอยู่ในคลังปัจจุบันว่ามีข้อมูลที่ตรงกันหรือไม่ ซึ่งเราสามารถใส่จำนวนที่เรานับได้ลงไปเพื่อที่จะทำการนำจำนวนที่เรานับได้ไปทำการปรับปรุงยอดค่ะ เมื่อเราตรวจนับเสร็จเรียบร้อยก็สามารถกดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ หน้าแรกก็จะแสดงข้อมูลรายการขึ้นมาว่าเราได้มีการตรวจนับอะไรไปแล้วบ้าง หากต้องการตรวจนับแบบบาร์โค้ดเราสามารถรับบาร์โค้ดโดยบาร์โค้ดก็คือบาร์โค้ดที่ติดมากับตัวสินค้า หรืออาจจะเป็น บาร์โค้ดที่พิมพ์ออกมาจากระบบก็ได้ค่ะ โดยยิงบาร์โค้ดลงในช่อง แล้วก็นับจำนวนไปเรื่อยๆตามที่ระบบ การทำงานจริงได้เลยค่ะ เมื่อนับเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มบันทึก เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจนับค่ะ